ว่าหนูชอบพี่มาก
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่แอ้มชัดๆ มาเบิงเด็กหน่อยมูนี่แต่งโตวค่ะ เบิงเบิง
เราจะไปดูเซียนหลังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เซียนหลังนะคะ
สิไปใส่
เซียนหลังเดอะมู
ไปดูหนังค่ะ
ไปเบิงนางเรื่องหยัง
เซียนหลัง
เซียนหลังค่ะ
โอ้ยคุณ
แล้วมาเต็มเลยนะคะจัดเต็มค่ะ
แม่อย่าเฝ้าไป
ลอกคาบเดี๋ยวเด้อ อันนี้ก็ลอกคาบจากคุณครูมาเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ลอกคาบจากนักร้องโอ้กูเลยยอม
นักร้อง เบิ้งมีติ๊บขาวด้วยค่ะ
<laughs> เซียนหลัง
เพราะเราไป
พ่อจิ้มเขาไปเฮ็ดหยัง
ขอข้าวสาบานนอกไงคะเซียนหลังเข้ากับซ้ำไปให้ไปหน้าด้วยนี่ มีปลากระป๋องด้วยนะ ไปค่ะ
ไป
Let's go
อันมือนี่นะคะ นางบอกว่าไปแม่พาไปเบิงเซียนหรั่งแน่ก่อนเปิดเทอมนะคะ
ปิดแอร์ให้แอมแน่
ก็เลยพานางไปเบิงเซียนหรั่งเนี่ยคุณครูอีกหนึ่งท่าน เบิงสภาพคุณครูถอดถอดรูป <laughs> คุณครูถอดรูปเพื่อจะไปดูเซียนหรั่งกันค่ะ ทุกคนไปโอเค เดี๋ยวพากระเจ้าไปเบิงเซียนหรั่งก่อนเด้อค่ะ ว่า มันสิม่วนบ่ <laughs> อันเซียนหรั่งนี่แต่งตัวแบบนี้ไปเบิงเซียนหรั่งนี่ ไปค่ะ
ไปแม่ใช่
ตอนนี้นะคะเขาก็พร้อมที่สิไปเบิ่งเซียนหลังแล้วไอเซียนหลังจันเจ้ามาเบิ่งคลิปนี้นะคะสิบอกว่าอันคอยมักจอยแห้งเด้อค่ะ เบิ่งแน่นี้ คนละอยากอายคักอย่าเรียกว่าอัน
บ่น้ำเด้อสุด
กะแต่งตัวไปเอาดำเด้อหนูสิบอกว่าหนูเป็น เอฟ ซี อายบักคักเลยเด้อค่ะ แกงอายนั่นมากอีหลีค่ะ หนูน่ะ เป็นบ้าน้ำอายแห้งค่ะเบิ่งสุคลิปเลย แล้วก็เราก็แต่งตัวตามพี่นะคะ เพราะว่าเขาอยากเป็นคนดังเนาะเขาก็อยากเป็นที่จับตามองนะคะ ตอนนี้เขากำลังขับรถไปอยู่ค่ะ นะคะทุกคน อ้าว
เจอกันเซียนหรั่ง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะน้องแอมเนี่ยอยากจะไปเบิ่งแต่มือแรกที่ออกแล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีเวลานะคะ มือนี้เป็นมือสั่นวันนี้อุ้ย <laughs> ก็เลยไปดูนะคะ แล้วก็ไปเจอน้องแอมที่หน้าโรงหนังได้เลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว มหอดย่านี่นะ โรบินสัน หามาหอดโรบินสันแล้ว กำลังจะเข้าไปโรงหนังกันนะคะทุกคน ไปะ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 
เจอกระตีนมาเดี๋ยวนี้เดียว
อืม
ไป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 โรงหนังโรงหนัง ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮากะสิมาเบิง หาบัตรคิว <laughs> ตะเอ
ขอแนะนำกับภาพยนตร์เรื่องเซียนหรั่งและแอนโด
<laughs> เอาดีๆอย่าหัวเราะ
และเวลาสิบนาฬิกายี่สิบนาทีของโรงภาพยนตร์ที่สองค่ะ และภาพยนตร์เรื่อง
เราก็จะมาดูเซียนหรั่ง ใส่หันหน้ามา หันหน้าคนจะมาดูเซียนหรั่งใส่สุดเนี่ย ตอนตอนไปใส่มันบ่ได้สุดแบบนี้ได้บัดเบิ่งสุดมาเบิ่งหนัง
สองสามสี่ห้า
เบิ่งเรื่องนี้ได้ดิ
เซียนหรั่งมาแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเด้อ
ตัวคือตัวเขา
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงหนังนะคะทุกคนรออะไรเอ่ย <laughs> รอเข้าโรงฉายแอม มีคนจำเธอได้ด้วยเหรอ มีคนจำได้ตั้งหลายคนใช่ไหม
แล้วก็เราเจอเพื่อนหลายคนด้วยนะคะ
<laughs> แต่งสไตล์เดียวกันเลยนะคะ <laughs> ข้างหลังเราก็มีอินเทนมาด้วยนะ <laughs> ตัวนี้ก็ <laughs> พุ่นนะ <laughs> สร้างแต่กล้องเขาหน่อยนี่แหละเดี๋ยวนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็มาดูหนังนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังสิเข้าโรงหนังนะคะทุกคนไปเฮากลับไปเบิ่งหนังกัน เดี๋ยวออกมาสิบอกสู่ฟังว่า สนุกไหมเราจะให้เบิ่งว่าม่วนบ่โอเคค่ะ เป็นจังได้ ดูกันจบแล้วใช่ไหมคะตอนนี้กำลังจะกลับบ้านเป็นจังไดม่วนบ่
สนุกค่ะ
สนุกมาก
เต็มห้าห้า ร้อยเต็มสิบ ร้อยเต็มสิบค่ะ
ร้อยเต็มสิบ
สุดยอด มากมาก
หัวหล่อสนิทที่แบบว่าอุ้ยเนาะ
อีแม่ผู้บ่อยากเบิ่งหัวดังก็มัว หัวอักอักอัก
มวนแห้งอ่ะแบบโอ้สุดๆเลยนะคะ
ประมาณอยู่
สุดๆเลยค่ะ
เมียนอันอันพ่อพ่อพ่ออ้วนขนาดว่าบ่ค่อยมักเบิ่งหนังแบบนี้นะหัวคิกคิกคิกนะคะทุกคน
สุดยอดอีหลี
แบบเออโอเคนะแบบมันตลกอะเนาะแล้วแต่ว่ามันก็มีเสียน้ำตาด้วยเด้บาทสุดท้าย
เออแบบใช่
บาทสุดท้ายก็มีฉากเสียน้ำตาด้วยอะไรจังซี่นะ
มาคลายเครียด
เนียนแบบมันก็โอเคค่ะหนังเรื่องนี้สุดยอดสุดยอดอิตาลัง สุดยอดมาก <laughs> โอเคค่ะเฮากะสีเมื่อก็ได้ได้แบบนี้ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งรับทราบข้อมูลก่อนใครด้วยนะคะ
นี่ไปเรียนมาแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย